สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าสุดหล่อคันสีบรอนซ์เงินคันนี้เลยค่ะ มาโชว์ตัว แต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะที่บุ้งเอามาโชว์ค่ะ เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ เป็นตัว Next Gen Everest นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Titanium พัดนะคะ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ค่อนข้างหายากนิดนึง อ่ะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เลยนะคะที่เห็นเด่นชัดคือจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันค่ะ ตัวนี้นะคะ มาทำงานคู่กันกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเรามีให้ถึง หก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยมีเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เป็นการให้ดูสีรถคร่าวๆนะคะ อ่ะ มาต่อด้วยไฟหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ค่ะนะคะ แล้วก็มีไฟ C-Cam วิ่งสว่างในตอนกลางวัน ข้อดีของไฟ Matrix นะคะ ก็คืออ่าแสงไม่แยงตาคนอื่นนั่นเองจ้า เพิ่มเติมด้วยครอบไฟหน้าดำด้านทำให้ไฟดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกของเรานะคะ ตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ อ่ะ มาต่อด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะมีซุ้มล้อมาให้คุณลูกค้าแล้วเห็นไหมคะเป็นซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จะแตกต่างกับตัว Ranger นั่นเองค่ะ ตัวล้อแม็กค่ะ ตัวนี้นะคะ ล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ สัญลักษณ์ Titanium อยู่ที่ข้างประตูชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะคะ ให้แรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ที่แจ้งไปก็คือจะมีกล้องรอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวกระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ก็คือโครเมียมนะคะ มือจับประตูก็เป็นโครเมียม เราเล่นลวดลายตรงขอบหน้าต่างเห็นไหมคะ เป็นโครเมียมยาวเลยเห็นไหมคุณลูกค้าทำให้ดูแบบดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อไฟท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายอะค่ะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เห็นไหมคะ จะมีคำว่า อะคริลิกอะค่ะ Everest อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เราใส่ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีก เห็นไหมคะ เราจะมีกล้องหลังมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ จริงๆก็คือตัวนี้กล้องรอบคันนั่นเองค่ะ ทำงานคู่กันกับตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยจะมีให้ทั้งหมด หก จุดเช่นเดียวกันค่ะนะคะ อ่า เป็นไง มองท้ายแล้วสวยงาม คันนี้นะคะ เตรียมส่งมอบค่ะ จะให้ดูสีรถนั่นเองค่ะนะคะ ไง อ่ะ เป็นไงบ้าง คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจสอบถามคิวรถนะคะ หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงนะคะ วันนี้บุ้งลาไปก่อนกับเจ้าคันบอลเงินคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ